ต่อมฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายมันเกิดกระดกดิกดิกของผู้หญิงก็ดิกดิกผู้ชายก็ดิกดิก กระตึกกระตึกนั่นมันน่ะอาหารนะ ต้องรู้ว่านี่คือกายสังขาร ไม่ใช่จิตนะ ไอ้จิตมันคนละตัวกันจิตมันคือเอาไปปรุงต่อ กายสังขารมันผู้หญิงก็เป็นผู้ชายก็เป็นแต่เขาไม่เคยสังเกตกันหรอก เห็นปุ๊บเอาละมันตอดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยตึ๊กตึ๊กมันขึ้นละผู้หญิงก็ขึ้น ผู้ชายก็ขึ้น ตรงนี้เขาเรียกกายสังขารวิธีดูก็ดูอ๋อนี่คือกายสังขาร มันจิตไม่ดำรินะกายนะมันเป็นมันนะ เขานี่จิตก็ไปดิผสมเขานี่จิตสังขารก็คือจำได้ เช่นถ้าพอผัวเมียก็จำได้ว่าผัวเก่าเมียเก่า จำได้ ตอนผัสสะเวทนาสัญญา เวทนาที่เสพสัญญาที่จำได้นั่นน่ะคือจิตตสังขาร มันเอามาผสมกับกายสังขารที่กระดึกกระดึก เคยเป็นไหมกระดึกกระดึก ไอ้นายไหนไม่เป็นบางทีนะ พระอรหันต์ไม่เป็น <laughs> พวกเจ้าไม่ก็เป็น คราวนี้แต่หนึ่งก็บอกมันกระดึกกระดึก
ผมหัวหน้าใหญ่ครับ
<laughs> ไงแต่หนึ่งเลยพอกระดึกกระดึกกระดึกใช่ไหมพอกระดึกกระดึกแกก็ดูพอดูมันมันมันก็อายมันก็ค่อยๆ <laughs> แต่ไม่ใช่นะวิธีดูก็ไม่ดูแบบนั้น ดูว่านี่คือกายสังขารที่ทำให้กระดึกขึ้น จิตสังขารก็ปรุงต่อ คราวนี้สองตัวรวมกันเลย วิธีดูก็ดู เมื่อหายใจเข้าเห็นกายสังขารจิตสังขารระงับตัวลงก็รู้อยู่เห็นกายสังขารจิตสังขารพงกขึ้นมาก็รู้อยู่ พอรู้มันปุ๊บพอรู้ปุ๊บพอรู้เท่าทันเหตุปัจจัยไงเหตุของกายก็คืออาหาร เหตุของใจก็คือสัญญาเก่ากับเวทนาเก่า พอเอามาผสมกันปุ๊บ ทั้งกายและจิตผสมกันเป็นสังขารคู่เลย กายสังขารผสมจิตสังขารแต่สองตัวนี่เกิดแล้วก็จะเสื่อมไปเหมือนกัน หายใจเข้ามันก็เสื่อมไปหายใจออกมันก็เสื่อมไป พอดูหายใจเข้าหายใจเสื่อมก็ที่มันปรุงมันก็เสื่อมกายปรุงมันก็เสื่อม ใจปรุงมันก็เสื่อม มันจะเสื่อมไปพร้อมกับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกมันไม่เกินลมเข้าลมออก ไม่ต้องไปกลั้นน่ะลมเข้าก็ได้ออกก็ได้มันก็จะเสื่อมไปพร้อมกับลมแล้วก็มันจะมันก็จะงอยลง เหมือนจะเหี่ยวแบบเนี้ย มันก็จะแห้งแบบนี้นี่นี่ <laughs> จะเชื่อเปล่า ถ้าดูนะแต่ถ้าปรุงต่อไปเลยนะ ผู้ชายเนี่ยก็คอแข็งก็หันรีหันขวงเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเดี๋ยวว่ายว่ายว่ายหาบอลลงแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าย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  หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว เอ้าก็กายมันขึ้นก่อนแล้วจิตมันตามไง บางทีจิตมันดำริก่อนและกายก็ตาม นี่วิธีที่ว่ากามมันเกิด เอาจะว่าจริงเปล่า เกิดจากกายก่อนก็มีเกิดจากจิตก่อนก็มี เกิดจากกายก่อนก็กินอะไรขึ้นมามันก็จะยึกยักยึกยักขึ้นมาใช่ไหม แต่ถ้าตอนเป็นรุ่นรุ่นสิบสี่สิบห้าสิบหกไม่ใช่เลยไอ้นี่เห็นปุ๊บก่อนมาแล้วผู้หญิงก็เห็นเขาก็เอาแล้ว เอาแล้ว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 บิดนี่นะบิดอาแล้ว ถ้าผู้ชายไปดูมันกระตึงกระตึงกับบิดอาแล้วเดินไม่ได้ ตะตักให้เดินไม่ได้เห็นเดี๋ยวโดน ถ้าหายใจใจวันเลยก็วิ่งคุบเอาเลยดิ ถูกไหมไม่ต้องไปแต่งไม่ถึงแล้วไปถึงก็คุบยักหักคอกินเลย ใช่ไหมตัก ขับเลย เห็นไหมเรามันน่ะ กายมันดำริก่อน ดำริของกายเกิดจากอาหารคืออาหารที่เรากินไปเนี่ย อาหารดีๆนะ แต่บางทีอาหารไม่ต้องดีดอกมันอยู่ที่วัย เมื่อวัยวัยไอ้วัยวัยหนุ่มๆนั่นน่ะเริ่มเริ่มหนุ่มๆสาวๆอายุสี่สิบห้า ผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มมีเมนปุ๊บมันจะเริ่มเลย พอไข่สุกปุ๊บเจริญพันธุ์มันจะจิ๊กจิ๊กจิ๊กเลยเลย ผู้ชายก็เหมือนกัน มันจะจิ๊กจิ๊กของมันเอง นั่นแหละคือกายสังขาร ปรุงแต่งขึ้นมาจากกายคืออาหารลมหายใจเป็นอาหารของกาย อาหารทางปากเป็นอาหารของกาย และภาษาถ้ายิ่งไปดูนะดูหนังนะ ไปดูหนังเรื่องนู่นนี่นั่นมันทำอะไรกันนะ นั่นคืออาหารทางตาคือกะจะทางตากายสังขาร กายสังขารดูก่อนแล้วจิตสังขารพอจำได้ปุ๊บเอาไปปรุงเนี่ยคนนี้เข้าใจไหมจับต้องอย่างนั้นอย่างนั้นก็ขึ้นเลย มันคืออย่างนี้ นี่เราดูตัวมันมันเกิดยังไงมันดำริเห็นไหมมันดำริใช่ไหมเกิดจากความดำริ ถ้าไม่ดำริมันไม่เกิด เออแต่บางอย่างไม่ต้องดำริมันก็เกิด เหตุปัจจัยของมันต่างกันถ้ากายไม่ต้องดำริ แต่ทั้งจิตต้องดำริ ที่ว่าดูหนังตะกี้นี่ใช่ไหม ไม่ต้องอื่นให้ได้ยินเสียงนี่ก็เอาแหละ ได้ยินเสียงนะ เสียงก็เป็นกลิ่นก็เป็น กลิ่นก็เป็น มันจะเกิดได้หมดเลยกามนี่มันจะเกิดดำริอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยรู้วิธีดูก็คือว่า เมื่อกายสังขารเกิดขึ้นในกามก็รู้อยู่ แล้วปฏิฆะก็อันเดียวกันเลย ถ้าถ้าหนูนะไม่อะไรอย่างงี้นะขอนขวายนะขอนขวายงึกงักนะทำท่านะทำท่าไงรู้ไหมเดินลงมาเยี่ยวสามที่เปิดครับ <laughs> เชิงคัดเครื่องไงทำดีไปได้ดีไหมล่ะเห็นไหม ปฏิฆะก็คือรูปอีกใช่ไหม รูปที่ไม่ได้สมอยากใช่ไหมเห็นไหมขัดเครื่องแหละ <laughs> ดำริอีกแหละ เครื่องถ้าได้สมอยากอ่ะ ยิ้มป่อยเข้าใจไหมมีแห้งฝูงนี่ <laughs> อะไรเปิงละเหิงมัด <laughs> โอ้ยบ้านี่ <laughs> บ้าใหญ่หรอ ก็เชื้อมันมีอยู่ที่นี่ไหม ก็ดำริ <laughs> ไอ้ต้นนี่คือแต่ตะนึงต้นนั่นเลยเขาบอกว่าไปกินอะไรไม่รู้มันคือยึกยึกขึ้นมา <laughs> เขาก็ไปจ้องดูมันเฉย
อ๋อ
พอจ้องดูมันก็ค่อย ลง ไม่ใช่เขาไม่ใช่ดูอย่างนั้น ไอ้ที่มันยึดคืออะไร ต้นเหตุของมันอาหารของมันคืออะไรเขาต้องสาวหา อันนี้เกิดกายสังขารกายสังขารเกิดจากอาหารเป็นต้นเหตุ จิตสังขารเกิดจากรูปที่มากระทบเสียงมากระทบกลิ่นมากระทบเป็นต้นเหตุ แล้วบางทีก็เอาเรื่องเก่าๆมาตรึก อย่างของตานึงนี่ก็เอาเรื่องเมียเก่าอ่ะ ของตาอ้วนก็พอเห็นตูดเจ๊กล้วยปุ๊บก็ยึกกินมันเข้าใจไหม
ค่ะสัญญาเวทนา
นั่นก็ไอ้นี่เหตุ พอเหตุปุ๊บแล้วทำไงรู้ไหมเห็นตูดเขานะยึกยึกขึ้นมาแล้วพอยึกเฮ้ยต้องตูดแล้วเขาเอาขี่ใส่ปากเอาขี่ทาตาเอาขี่ใส่จมูกเอาขี่ เพราะในตูดมันมี
มีขี่
อย่างนั้น เอาแล้วตรงนี้มันจะขึ้นไหมแต่ถ้าเอาขี่ยัดปาก ตดปูดเข้าไปดมตะวัง
ตาย
ว้ายทีบ ทีบ หิวทีบ ไม่ใช่หิวขี่ ก็ที่นั่นแหละแต่ครั้นี้ถ้ากลับเสียมันก็เป็นเงี้ย
ค่ะ
มันดำริอย่างนั้นก็ดำริตรงนั้นใครอะไรออกมาว่างั้นห่วย แต่ตื่นมาไม่ดูจะดูทางหนานี่พลิกดูนี่ นี่ตาสัก เฮ้ยพลิกอะไรทำไมจ้องตรงนั้นเรา ไป
ค่ะ